สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ที่ให้น้ำหนูนะครับ เป็นแบบข้องอนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นเหล็กนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็น พี วี ซี นะครับ ข้องอนะครับ ข้องอ สี่สิบห้า องศานะครับ แบบเหล็ก ด้านหนึ่งจะเป็นเหล็กนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็น พี วี ซี ด้านเป็น พี วี ซี นี้สำหรับใส่ขวดเบียร์นะครับ ขวดน้ำนะครับ ที่จะให้น้ำหนูกินนะครับ ส่วนอีกด้านนี้ที่ว่าเป็นเหล็ก ก็จะเอายื่นเข้าไปในบ่อหนูนะครับ เพื่อให้หนูได้กินน้ำเนาะ รูปร่างของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมานะครับ ขายอยู่ที่ตัวละ สามสิบห้า บาทครับผม สี่หุน ถ้าเกิดเป็นหกหุนก็อยู่ที่ สี่สิบ บาทครับ ตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ